สบายดีสบายดีพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าเนาะเอะเอมื้อนี้บาพลวิไลกับพวกทีมงานสองสามคนเนาะก็จะพากันไปเลาะปูเลา,ปาปะปลาหากินแบบธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะในป่ปากับปาบงามงามยังไงประดงง่ายทุกคนขึ้นมาห้วยน้อยนี่เนาะดูทางลุม่มค่นก็จะเป็นห้วยน้ำเอ้าหับเบิ่งตอนต่อไปเนาะทุกคนเนาะ,ะเออบบบนี้ ไปกันไปกันผู้ใดมีเวลาวางกับมาหาก็ได้เนาะอยากกินนกกินหอกหรือว่าโซแบบมักปีมักตองเสร็จแล้วเนาะธรรมศาสตร์คนบรนเนาะคอกหน้าคือเห่าเนาะก็หากินแบบธรรมศาสตร์แบบนี้ละเนาะขันทาว่าอยู่ในเมืองกับออกตลาดทุนแล เท่าก็อยูธรรมศาสตร์ก็หากินแบบธรรมศาสตร์เนาะ <c oughs> เคยไปเคยมันทุกคนเต่ะที่เต่ะมองมันกับบอกันเนะาะห้ามือละหอย <c oughs> <c oughs> <c oughs> โอ้ยเป็นไอเนี่ยไอไอเลิฟยู เสียงนกเสียงกาหองเอ้ยออนซอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยงมะไตแฮมอียัดดกี้ยามกี้ก่มเมอเล่ยามจีเรื่มเร็แล้วเ้ยามงานรถเดือนซองเดือนซเดือนซี่แล้วเรื่มเน่ายเห็นแต่ดอกทองแดงแดงซึ่งตึ้งอยู่ทุกคนโอ้เป็นตาขักเนาะ เถิงคุณน,นะไปนี่ใช่ไหมเฮ้ยต้นไฮเนาะกำลังจะขึ้นมาหาต้นไฮเลยทุกคนเต้นไฮยู่เถิงคุณน,นกจดกหองนกปุงนกตังล่อนกควักนกจาดนกแซวเนาะมีมัดครบหมด <c oughs> ไมขึ้นผูโอ้ยเป็นไอเป็นไอ ืันนี้เอาคนเตีย้ยมานำผู้นึ่งเนาะคนเนาะซื้อหัดส,สดีเนาะอ,อยู่ที่แกงหัวพัน,นเาน,นาะฮะหลายเหรอสัญญาบุรีเดอ้อเมืองเสียงฮอนเดอ้อเตี้ยเลี้ยมาเบ่งเตีย้ย อุอันซ้อนเนี่ยผานี่นี่ไส้เนาะโอ้นี่เนาะทุกคนเนาะตัวนกตัวหอกมันก็จะกินอันนี้แหละนี่บานพกคอยกับเซียนว่ามักให้เนาะตัวนี้เนาะเป็นมักให้เนาะตัวหอกตัวยืนเนาะมักสุดเลยเนาะเฮ้ยโอ้สุกหอมดีคักไปเฮ้ย นี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็หอดจุดหมาไปทางที่วาหอดต้นมังไห้แล้วเนาะไม่นกอู้ลายตัวเลยนกลายเนาะคนเนะเออนีอนน่ กายว่ากันเด้อเนาะทุกคนเนาะธรรมศาสตร์บ้านเฮากับเป็นนนี้แหละเนาะหากินหาอยู Holo ่ทุกคนเอาสำนีก็เนาะสำหรับคลิปนี Lan ้เนาะทุกคนเนาะขอขอบอกขอบใจที Welcome ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอดเนาะพอเป็นมิตรแห่งใจให้บ่าวพลวิไลเนาะ คนติดดินคนหายู่กินแบบจำธรรมศาสตร์นาะทุกคนเนาะคนบนเนาะของหน้าอ้าขอขอบใจเตรียมหับโซมคลิปต่อไปเนาะอ้า